สวัสดีค่ะ พบกันในช่องเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ พี่น้องก็เบิงเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ได้ยังมาตึงดีหอยใหญ่ๆหอยนาตัวใหญ่ๆนะจ๊ะ น้ำจิ้มจะน้ำจิ้มบ่เว้าหลายใหญ่ห่างมาเลยค่ะมื้อนี้สิแนะนำแนะนำทริคดีๆนะคะ วิธีทำความสะอาดหอย มาดูกันเลยจ้า
มาจ้า
ถ้าเอาหอยลงไปนะคะ ได้หอยมาจากตลาดจ้า เอาล้างน้ำ ผมออกก่อนเด้อ ล้างขี้ตมออกก่อนนะคะพี่น้อง นะนะ ล้างขี้ตมออกก่อน จ้า น้ำไม่ใส่เนาะพี่น้องเนาะ น้ำไม่ใส่ น้ำใส่น้ำใส่ นางเอกค่ะพี่น้องเอาเกลือเกลือธรรมดานี่แหละพี่น้องใส่จักสองช้อน นะคะ ใส่สองช้อนก่อนนะ เอาหอยที่เราเตรียมไว้เทลงไป น้ำพอแล้ว อันนี้นะจ๊ะ อันนี้จ้าพระเอกจะเอาสากกระเบือค้นกัน หอยเขา จะออกมันสีขาวนะจ๊ะ จ้าเฮ็ดแบบนี้ได้สามสี่น้ำเด้อพี่น้องเด้อจ้า
ต้ม
หอยละจ้าตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะใส่เกลือเล็กน้อยจ้า น้ำเดือดแล้วนะคะเราก็จะเอาหอยนานะคะลงไปนะลงไปต้มเลยนะคะพี่น้อง ใส่ลงไปแบบนี้เด้ออุ้ยขอโทษมือนึงถือกล้องมือนึงถือหอย นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้ออ่าพอมันเดือดนะคะก็จะเป็นอย่างซี่เนาะ นะคะถ้าสังเกตได้นะถ้าหอยมันสุกมันจะอ้าปากนะจ๊ะนะเห็นป่ะจ๊ะ อ่า ปากมันสิ ไงขึ้นมา รอติดตามชมนะเจ๊อ๋อยหอยใหญ่จะกินยังไงนะมาจะมาเจ๊อ๋อยหอยใหญ่จะพามากินหอยค่ะหอยพี่น้องหอย พร้อมน้ำจิ้มส้มจ้า นี่ไงนี่นะหอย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  เขาจะกินแต่หัวมัน อุ้ย เอือเอือ น้ำจิ้มจ้ะน้ำจิ้ม น้ำลายไหลน้ำลายไหลไหมจ๊ะ อืม อร่อย มาลองตัวน้อยกันจ้ะ เฮ้ย น้ำจิ้มจ้า น้ำจิ้ม เรามาเลือกตัวจิ๋วกันจ้า หวานพี่น้อง กินเฉยๆก็หวาน นี่ล่ะเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ ย้อนว่ามักกินหอย เอื้อเอื้อย อร่อย มีหอยอันนี้น้ำ มีหอยจุ๊บน้อยน้ำ หอยจุ๊บน้อยๆ จ้า เห็นไหมจ๊ะ หอยจ้า น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อยมากเลย น้ำจิ้มซีฟู้ด คนอีสานเอิ้นน้ำจิ้มส้ม แซ่บ อร่อยมาก อร่อยมาก ตัวใหญ่ โอ้ย อยากชอบเบบี ชอบเบบี หอย ภาษากลางเอิ้นว่าหอย ภาษาอีสานเอิ้นว่าบักหอย ภาษาฝรั่งเอิ้นว่าเชล ว่าซาน นี่ก็หอย
คืนนี้หอยใหญ่สนุก
แม่ป้า กินหอย หอยอยู่นี่ได้นี่แม่ป้า เอาไม่ได้เว้าเล่นได้นี่แม่ป้าหอย
มาเด้อมารวมเป้มน้ำเจ๊อ๋อยหอยใหญ่นี่เจ๊อ๋อ
เห็นไหม
เจ๊อ๋อ
เห็นไหมแม่ป้า นี่มาของคำว่าแม่ป้า
นี่นะคะ แม่ป้า
<laughs>
เอาแม่ป้าผู้นี้ออกไป
ไปไหนคะ เอ้ย เพชรตะนายเด้อจ้า เพชรตะนาย แต่ว่า <laughs> จอยลืมอันนึง ลืมหาแนวแก้ม ฮู้อยู่ได้ว่าเจ้าของมักเผ็ด แต่ก็ลืมหาแนวแก้ม เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง สร้างมันล่ะเนาะ น้ำก็บ่เอามา สมบ่ <laughs> อร่อย ถ่ายจากมุมหน้าบ้านเช่นเคยจ้า <laughs> เบิ่งหอย เฮาล้างดีแล้วพี่น้อง อืม หอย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  มังคือหอย เฮ็ดได้หลายชนิดนะจ๊ะ อันนี้จอยหิว จอยเลยต้มเลย จุ่มแจ่วเลย บางคนก็เอาไป เขาเอิ้นหยัง ก้อย ก้อยหอย ลาบหอย บางคนก็เอาแต่หัวมัน นี่หัวอันนี้นะ แกงคั่วหอยขมนี่ อันเนี้ย แล้วเนี่ยอัน มีอีกคลิปหนึ่งที่ยายอ๋อยเอาไปออม ซึ่งที่กิน อันนี้เอามาต้มเฉยๆ เป็นพระเอกเลยนะคะ งานเนี้ย ไม่ได้มีอย่างเลย แต่ว่าก็คิดอยากอยู่ เดี๋ยวสิเฮ็ดอีกอยู่ หอยหอยหอย อร่อยมาก เงินเด้ทวดบอกกินคำใหญ่ๆ กินคำน้อย ห้ามกินคำน้อย ต้องกินคำใหญ่ๆ เห็นไหม ยายอ๋อยดีเด้ มีแต่พี่น้อง มีแต่ผู้ส่งเสริม อีสานยายอ๋อยบ่ กินสายยายอ๋อยหอยใหญ่บ่ อ้ายเผ็ด อร่อย อร่อยมาก <laughs> อืมหามากินเด้อพี่น้อง แปลกดี อาหารอีสาน ถ้าหมูมันแพงเราก็หันไปกินอันอื่น เราก็กินหอยกินปลาไป นะพี่น้อง วิธีการแก้ปัญหา กินหอย บำรุง <laughs> อย่า อย่า อย่าต่อ อืม อร่อยมาก เบิ่งตัวบักใหญ่ตัวนี้ตัวบักใหญ่เบิ่งยายอ๋อยมักรุ่นนี้ เบบี มันกำลังเป็นสาว มักวัยรุ่น ชอบวัยรุ่น ชอบวัยรุ่น เนี่ย มักตัวเล็กๆแบบนี้นี่ หมู่ว่าเอาไปเฮ็ดอันนั้นก็แซ่บเด้ เอาไปปิ้ง เอาแต่หัวมันน่ะ เสียบไม้เสียบไม้ ปรุงเนาะ เกลือ ผงชูรส ซอส พริกไทย เอาไปย่างว่าซั่น ย่างแล้วก็เขาเอิ้นอิหยังนะ ปิ้ง ให้มันแหมๆ อ้าย เผ็ดเผ็ดเผ็ด อืม ได้ยินเสียงหมาไหม หมาแม่ป้า ซื้อบักดอก แล้วเห่า เห่าแต่เจ้าของเลยจ้ะ ผู้อื่นบ่เห่า คือแมวเหรอจ้ะ อีผ้าห่ม อีผ้าห่มของลูกสาว มักมานอนแถวนี้ล่ะ ผ้าห่ม นี่เห็นบ่จ้ะนี่ มันนอนอยู่ตรงนี้ นี่ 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 ตรงนี้ นี่ ผ้าห่ม ผ้าห่ม มึงเด้อ มึงเด้อ เจ๊อ๋อยหอยใหญ่สิกวนมัน ผ้าห่มตื่น ตื่น มันค่ำแล้ว ผ้าห่ม ตื่น มันค่ำแล้วอย่านอน บ่ออกกล้องเลยพี่น้อง อีผ้าอุ่ม นี่นอนอยู่นี่ เฮ้ย ลืมไป ไปจับไม้มา เผ็ดเผ็ดเผ็ด บ่ไหวเผ็ด อ้ายเผ็ด พี่น้องป้องไป สุขุสุคน ผู้เจ้าดาวดาก หอย มันมาผิด เผ็ดอีหลี บ่ไหวแล้ว เผ็ด <laughs> ลืมหาน้ำมา เดี๋ยวไปหาน้ำกินก่อนเด้อพี่น้อง หาน้ำแก้มเผ็ดก่อนเด้อเผ็ด ควันออกหึงๆเลยออกหัว ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง ให้เจ๊อ๋อยหอยใหญ่นำด้วยจ้า เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ จุ๊บ